สุดช็อกขึ้น เมื่อพี่ชายที่เคยรักเธอ กลับกลายเป็นคนที่ไม่ยอมให้เธอไป เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอเป็นของเขา แล้วพี่สาวจะเลือกอะไร จะหนีจากความรักที่ครอบงำหรือยอมรับชีวิตใหม่ที่ไม่เคยคาดคิด อย่าพลาด ความจริงที่รออยู่จะทำให้คุณอ้าปากค้าง น้องชายคลั่งรัก ชิงตัวพี่สาวในงานหมั้น ทำทุกอย่างเพื่อให้เธอเป็นของเขาตามติดทุกก้าวจนไม่มีทางหนี งานหมั้นของพี่สาวในวันนี้เป็นวันที่เธอรอคอยมานาน ทุกอย่างถูกจัดเตรียมอย่างสมบูรณ์แบบ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความหวัง แต่มีบางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ในมุมมืดของห้องนั้น มีเงาของชายคนหนึ่งค่อยๆเคลื่อนไหว เขาคือ น้องชาย ที่ทุกคนไม่เคยรู้ว่าเขามีความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ สายตาของเขาจับจ้องไปที่พี่สาวของเขา จิตใจของเขาเต็มไปด้วยความคลั่งรัก ในขณะที่พี่สาวยิ้มให้กับเจ้าบ่าว น้องชายยืนอยู่ข้างหลังอย่างเงียบๆ เหมือนกับเงาที่ไม่ยอมจากไป เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถทนได้ ทนเห็นพี่สาวอยู่กับคนอื่น เสียงหัวเราะและการพูดคุยดังขึ้นในงาน แต่เขารู้สึกเหมือนทุกอย่างนั้นห่างไกลจากเขา เขากำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ ความโกรธและความหวงแหนประทุขึ้นในใจ เขาก้าวออกจากที่ซ่อน เสียงก้าวเท้าของเขาดังก้องในห้องที่เงียบสงัด เขาเข้าไปใกล้พี่สาว จับมือเธอและพูดด้วยน้ำเสียงที่แตกต่างออกไปจากเดิม เธอจะเป็นของฉัน เขาพูดเสียงต่ำ ทุกคนในห้องหยุดหายใจ ทุกคนหันไปมองเขาในความตกใจ พี่สาวมองเขาด้วยความสับสนและไม่เข้าใจ อะไรนะ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่แปลกใจ น้องชายไม่ตอบคำถาม เขาเพียงแค่ดึงพี่สาวออกจากวงสนทนา ทุกสายตาจับจ้องไปที่พวกเขา เสียงของเจ้าบ่าวถูกกลบด้วยเสียงความตกใจ การกระทำของน้องชายทำให้ห้องนั้นกลายเป็นที่เงียบสงัด เขาจับมือพี่สาวแน่นขึ้น เหมือนกับการยึดครองในยามที่เขาคิดว่าทุกอย่างจะสูญเสียไป พี่สาวพยายามขัดขืน แต่ความแรงของเขาทำให้เธอไม่สามารถหนีไปได้ ความรู้สึกของความไม่สบายใจลอยอยู่ในอากาศ เธอเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ น้องชายไม่ปล่อยมือ เขายังคงยืนกรานในสิ่งที่เขาคิดว่าคือสิทธิ์ของเขา เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างเริ่มมืดมน การกระทำของเขาทำให้เธอรู้สึกท่วมท้น พี่สาวไม่มีทางเลือก เธอต้องหาทางออก แต่ทว่ามีเพียงการจับกุมที่ไม่อาจหลีกหนีได้ การต่อสู้ภายในจิตใจของพี่สาวกลายเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน พี่สาวเริ่มหายใจลึกๆ ความสับสนและความหวาดกลัวลึกในใจทำให้เธอแทบไม่สามารถคิดอะไรได้ เสียงหัวใจของเธอดังกึกก้องในหู น้องชายยังคงยืนอยู่ข้างๆเธอ เหมือนกับเขาคอยปกป้อง แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนกับการข่มขู่ เธอรู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่ใช่แค่จากภายนอก แต่จากคนที่เธอเคยคิดว่าเป็นคนที่เธอรักและไว้ใจ ปล่อยฉันไป พี่สาวพูดด้วยเสียงที่เริ่มสั่น แต่เขากลับยิ้ม เธอจะไม่หนีไปไหน เขาพูดเสียงเบาแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ พี่สาวกัดริมฝีปาก เธอพยายามดึงมือออกจากเขา แต่แรงของเขายิ่งทำให้เธอไม่สามารถขยับได้ ทุกคนในงานเริ่มมองไปทางพวกเขา บรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความสุขและความหวังตอนนี้กลายเป็นความเงียบและความตึงเครียด เจ้าบ่าวเดินเข้ามาหาแต่ไม่รู้ว่าจะพูดอะไร เขามองไปที่น้องชายและพี่สาว พี่ชาย เขาพูดเสียงดัง ปล่อยเธอไปเถอะ น้องชายหันไปมองเขาด้วยสายตาที่แข็งกร้าว ไม่ เธอเป็นของฉัน เขาตอบกลับด้วยเสียงที่ต่ำและเครียด พี่สาวรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นจากทั้งสองฝ่าย เธอตัดสินใจแล้ว ในที่สุดเธอก็พูดออกไป ไม่ ฉันไม่เป็นของใครทั้งนั้น คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องหยุดชะงัก น้องชายมองเธอด้วยความไม่เชื่อ เจ้าบ่าวยืนมองในความตกใจ พี่สาวยืนหยัด ทุกสิ่งที่เธอเคยกลัวตอนนี้กลายเป็นแรงผลักดันให้เธอตัดสินใจได้ เธอจะไปกับใครก็ได้ พี่สาวพูดต่อ แต่ฉันจะไม่เป็นของใครที่บีบบังคับฉัน ในขณะนั้นเองที่น้องชายเงียบไป เสียงของพี่สาวเป็นเหมือนเสียงเตือนใจให้เขารู้ว่าความรักที่เขามีไม่สามารถบังคับได้ แต่ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในใจของเขามันยังคงอยู่ บรรยากาศในห้องเริ่มกลับมาเงียบสงบ แต่สิ่งที่ยังคงทิ้งไว้คือความรู้สึกที่แปลกประหลาดและไม่สบายใจ น้องชายหันหลังให้พี่สาว ท่าทางของเขาเหมือนจะยอมแพ้ แต่เขาก็ยังคงหันกลับมามองพี่สาวอีกครั้ง เธอจะรู้เองว่าไม่สามารถหนีจากฉันได้ เขาพูดก่อนจะเดินออกจากห้องไป พี่สาวยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออก ในขณะที่เจ้าบ่าวเข้ามาหาเธอ เราจะไม่ปล่อยให้เขาทำแบบนี้ได้อีก เขาพูดเสียงหนักแน่น แต่ในใจของพี่สาวเธอรู้ดีว่าเธอจะต้องเผชิญกับความจริงที่ไม่อาจหลีกหนีได้พี่สาวมองไปที่เจ้าบ่าวด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเปกัน หัวใจของเธอยังคงเต้นรัวจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันความสงบของเจ้าบ่าวทำให้เธอรู้สึกเหมือนเขาเป็นที่พึ่งที่เธอต้องการ เราจะหาวิธีจัดการกับเรื่องนี้ เขาพูดเสียงมั่นใจ พี่สาวรู้สึกท้อแท้ เธอไม่รู้ว่าจะเชื่อในคำพูดเหล่านั้นได้หรือไม่ เธออยากให้ทุกอย่างกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่เธอก็รู้ว่ามันคงไม่เป็นเช่นนั้นอีกแล้ว เสียงของน้องชายที่ดังก้องในหูทำให้เธอรู้สึกไม่มั่นคง เธอไม่สามารถหนีไปจากฉันได้ คำพูดเหล่านั้นยังคงวงเวียนอยู่ในหัว แต่เจ้าบ่าวก็ยังคงยืนอยู่ข้างๆเธอ เราจะต้องเผชิญหน้ากับมัน เขาพูดอีกครั้ง พี่สาวรู้สึกว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกำลังดึงเธอลงไปในหลุมที่ลึก เธอกลับมามองเจ้าบ่าว ทำอย่างไรดี เธอถามด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยล้า เจ้าบ่าวหยิบมือของเธอขึ้นมา เราจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอปลอดภัย เขาตอบกลับ แต่ในใจของพี่สาว เธอรู้ดีว่าไม่มีใครสามารถทำให้เธอปลอดภัยจากความรู้สึกที่ฝังลึกอยู่ในใจได้ มันไม่ใช่แค่ความกลัวจากภายนอก แต่เป็นความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ พี่สาวเริ่มคิดถึงอนาคตของตัวเอง เธอจะต้องตัดสินใจแล้ว แต่จะทำอย่างไรให้เธอหลุดพ้นจากการบีบคั้นที่เธอรู้สึก ในขณะนั้นเอง เสียงฝีเท้าของน้องชายดังขึ้นอีกครั้งจากทางเดิน เขากลับมาแล้ว ความมืดที่เกิดขึ้นในใจของเขาไม่ยอมจางหายไป พี่สาวมองไปที่เจ้าบ่าวด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว และในขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความไม่แน่นอนที่แฝงอยู่ในตัวเธอเอง น้องชายยืนอยู่ที่ประตู สายตาของเขาจับจ้องมาที่เธอและเจ้าบ่าว อย่าหวังว่าจะหนีไปไหน เขาพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธ การกระทำของเขาทำให้บรรยากาศในห้องกลับมาเครียดอีกครั้ง พี่สาวหันไปมองเจ้าบ่าว และรู้ดีว่าเธอไม่สามารถหนีจากการตัดสินใจที่เธอจะต้องทำในตอนนี้ได้ ความท้าทายที่เธอต้องเผชิญอยู่ตรงหน้า พี่สาวหายใจออกอย่างหนัก เธอรู้สึกเหมือนหัวใจของตัวเองถูกบีบให้แหลกสลาย น้องชายยังคงยืนอยู่ที่ประตูมองมาที่เธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง เธอรู้สึกเหมือนทั้งห้องนี้แคบลงอย่างช้าๆ และการหายใจของเธอก็เริ่มติดขัด ทำไมต้องทำแบบนี้ พี่สาวถามเสียงสั่น น้องชายไม่ตอบแต่เดินเข้าไปใกล้ เจ้าบ่าวขยับไปข้างหน้าราวกับพร้อมจะปกป้องพี่สาว อย่าทำอะไรโง่ๆ เจ้าบ่าวพูดเสียงต่ำแต่เต็มไปด้วยความมั่นคง น้องชายหันไปมองเขาอย่างท้าทายก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา เธอเป็นของฉัน คำพูดนั้นเหมือนกับการฟาดฟันใส่ใบหน้าเธอ ทุกสิ่งที่พี่สาวเคยคิดว่าเธอรู้ดีเกี่ยวกับความรักกลับกลายเป็นความเข้าใจผิด มันไม่ใช่ความรักที่น้องชายแสดงออกมามันคือการครอบงำที่เต็มไปด้วยการควบคุม เธอไม่สามารถเป็นของเขาได้ น้องชายตะคอกออกมา พี่สาวรู้สึกเหมือนหัวใจของเธอหยุดเต้นในทันที ท่ามกลางความเงียบที่กดดันราวกับเวลาหยุดไปชั่วขณะ เธอมองไปที่เจ้าบ่าวที่ยืนอยู่ข้างๆ แต่เธอก็ไม่สามารถหาคำพูดที่เหมาะสมเพื่อให้เขามั่นใจได้ การต่อสู้ภายในจิตใจของเธอเริ่มหนักขึ้น เธอจะต้องเลือก จะเลือกน้องชายที่เธอเคยรักและให้ความสำคัญ หรือจะเลือกเจ้าบ่าวที่ยืนอยู่ข้างๆ แม้จะรู้สึกถึงความคับข้องใจที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งสองคนกำลังเฝ้ามองเธอด้วยสายตาที่แตกต่างกัน เจ้าบ่าวไม่ละสายตาจากพี่สาวและน้องชายก็ไม่ละสายตาจากพี่สาวเช่นกัน บรรยากาศในห้องนั้นเหมือนกับการชะงักอยู่ในจุดที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พี่สาวรู้สึกเหมือนจะจมน้ำไปในความคิดของตัวเอง เธอกัดริมฝีปากเพื่อปิดไม่ให้ตัวเองแตกสลาย แต่เธอก็รู้ดีว่าเมื่อถึงเวลานั้น เธอจะต้องทำการเลือกพี่สาวรู้สึกเหมือนว่าเวลาหยุดอยู่ตรงนั้น ทุกสายตาทั้งของน้องชายและเจ้าบ่าวจับจ้องมาที่เธอ ในห้องที่เคยเต็มไปด้วยความหวังและความสุขตอนแรกตอนนี้กลับกลายเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความกลัว เธอรู้สึกเหมือนทุกทางเลือกที่มีนั้นถูกปิดกั้น ไม่ว่าจะเลือกใครเธอก็รู้ว่าความเจ็บปวดจะยังคงอยู่ มือของเธอเริ่มสั่น หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะได้ยินเสียง ความรู้สึกขัดแย้งในตัวเองเริ่มท่วมท้น เธอไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับความรักที่ดูเหมือนจะกลายเป็นการครอบงำ และเธอไม่รู้จะทำอย่างไรกับความหวังที่เจ้าบ่าวมอบให้เธอ แต่ในที่สุด เสียงของพี่สาวก็ดังขึ้นในห้องที่เงียบสงัด พอเถอะ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องหยุดชะงัก เธอหันไปมองที่น้องชายด้วยสายตาที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เธอไม่สามารถเป็นของใครได้ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นคง น้องชายยืนตัวแข็งทื่อ ท่าทางของเขาเหมือนกำลังพยายามยอมรับคำพูดนั้น แต่ไม่สามารถยอมแพ้ได้ง่ายๆ พี่สาวหันไปมองเจ้าบ่าวที่ยืนอยู่ข้างๆ เราต้องไปจากที่นี่ เธอกล่าวเสียงต่ำแต่แน่วแน่ เจ้าบ่าวพยักหน้าเงียบๆ เขารู้ดีว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะพูดอะไรออกไปมาก เขาจับมือพี่สาวและเริ่มเดินไปข้างหน้า แต่ก่อนที่พวกเขาจะออกจากห้องไป เสียงของน้องชายดังขึ้นอีกครั้ง เธอไม่สามารถหลบหนีไปจากฉันได้ เขาพูดเสียงต่ำและดังก้อง พี่สาวหันไปมองเขาครั้งสุดท้าย ในสายตาของเธอมีความเศร้าและความเข้าใจ ฉันไม่หนีจากเธอ เธอกล่าวเสียงเบา แต่ฉันจะไม่เป็นของเธออีกต่อไป และพวกเขาก็เดินออกจากห้องไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดและความสับสนในห้องนั้น น้องชายยืนอยู่ในที่นั้นเหมือนคนที่สูญเสียทุกสิ่ง ความรักที่เขามีไม่ได้รับการตอบสนอง ความจริงที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และความเจ็บปวดที่เขาต้องเผชิญกับมัน แต่สำหรับพี่สาว การตัดสินใจในวันนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ ทางเดินที่เธอเลือกจะไม่ง่าย แต่เธอรู้ว่าเธอสามารถเดินออกจากความมืดมิดนี้ได้ เธอจะเลือกทางที่ทำให้เธอเป็นตัวของตัวเอง และเธอจะไม่ยอมให้ใครมาเป็นเจ้าของชีวิตของเธออีกต่อไปพี่สาวเดินเคียงข้างเจ้าบ่าวออกจากห้องนั้น ท่ามกลางความเงียบและความเจ็บปวดในใจ เธอรู้ดีว่าการตัดสินใจในวันนี้ไม่ได้หมายความว่าเธอจะหลุดพ้นจากความวุ่นวายทั้งหมด แต่เธอรู้ว่าเธอจะเริ่มต้นใหม่ ทุกก้าวที่เธอเดินไปข้างหน้า ทุกๆการหายใจที่เธอสูดเข้าปอดในตอนนี้ มันคือการปลดปล่อยตัวเองจากเงาที่เคยมีอำนาจเหนือชีวิตของเธอ เจ้าบ่าวจับมือเธอแน่นขึ้น เหมือนกับจะเป็นการยืนยันว่าเขาจะอยู่เคียงข้างเธอ แม้ว่าเธอจะยังไม่แน่ใจในทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันก็เป็นทางเลือกที่เธอทำ และมันคือทางที่เธอรู้ว่าเธอจะต้องเดินไป เมื่อพวกเขาเดินออกไปจากห้องที่เต็มไปด้วยความเครียดและความวิตกกังวล พี่สาวได้ยินเสียงการพูดคุยจากผู้คนในงาน แต่เสียงนั้นไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกสะเทือนใจ เธอรู้ดีว่าเธอไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ แม้ว่าจะมีใครบางคนที่รอเธอกลับไป น้องชายยังคงอยู่ในห้องนั้น และพี่สาวรู้ว่าเขาจะไม่ยอมให้เธอไปง่ายๆ แต่เธอก็ไม่ได้คิดจะกลับไปหรือลังเล เธอเลือกที่จะเดินไปข้างหน้า ท่ามกลางความสับสนที่ค้างคาในใจของเธอ แต่ในที่สุดทุกก้าวของเธอก็จะนำพาเธอไปสู่การค้นพบตัวเอง และการเริ่มต้นใหม่ที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน และในความมืดที่เธอเคยตกอยู่ ตอนนี้แสงสว่างก็เริ่มทอแสงเล็กๆขึ้น พี่สาวมองไปข้างหน้า เธอรู้ดีว่าทางที่เธอเลือกจะมีทั้งความยากลำบากและอุปสรรค แต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญมัน การเดินออกจากห้องนั้นไม่เพียงแค่การออกจากงานหมั้น แต่มันคือการออกจากสิ่งที่เธอเคยคิดว่าเป็นชีวิตที่เธอควรจะมี มันคือการตัดสินใจที่จะเป็นตัวของตัวเอง และไม่มีใครสามารถทำให้เธอกลับไปในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเธอได้อีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน เธอรู้ดีว่าเธอจะต้องต่อสู้เพื่อสิ่งที่เธอเชื่อ แม้จะไม่มีทางเดินที่ง่ายดาย แต่มันคือเส้นทางที่เธอเลือกเดินเอง พี่สาวมองไปข้างหน้าอย่างมั่นใจแม้ว่าทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เธอก็รู้ดีว่าเธอไม่ได้เดินคนเดียว เจ้าบ่าวยังคงอยู่เคียงข้างเธอ และสำหรับครั้งแรกในชีวิตเธอเริ่มรู้สึกว่าเธอสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ แม้จะมีเสียงวิจารณ์จากผู้คนรอบตัว แม้จะมีความกดดันจากน้องชายที่ไม่ยอมยอมแพ้ แต่สิ่งที่เธอรู้แน่คือเธอไม่สามารถกลับไปในที่ที่เคยอยู่ได้ เธอไม่สามารถให้ใครมาเป็นผู้ควบคุมชีวิตของเธอได้อีก พี่สาวจับมือเจ้าบ่าวแน่นขึ้น เธอหันไปมองเขาและยิ้มให้เขาอย่างมั่นใจ ขอบคุณที่อยู่ข้างฉัน เธอกล่าวเสียงเบา เจ้าบ่าวพยักหน้าแล้วตอบด้วยเสียงนุ่มนวล ไม่ต้องขอบคุณหรอก เขาพูด เราจะไปด้วยกันจนถึงที่สุด คำพูดของเขาทำให้พี่สาวรู้สึกอบอุ่นในใจ มันเหมือนกับการได้รับการยืนยันว่าเธอไม่ต้องเผชิญกับความยากลำบากนี้เพียงลำพัง แต่ในขณะที่ทั้งสองเดินออกจากงานหมั้น พี่สาวรู้ว่าเธอจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาที่ไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอ เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะพาเธอไปที่ไหน แต่เธอรู้ว่าเธอมีทางเลือกและสามารถตัดสินใจเอง การเดินทางครั้งนี้จะไม่ง่าย แต่เธอไม่ยอมให้ความกลัวมาฉุดรั้งเธออีกต่อไป เมื่อเธอหันกลับไปมองครั้งสุดท้าย เธอเห็นเงาของน้องชายที่ยืนอยู่ในห้องนั้น สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่เธอจะต้องแบกรับอีกต่อไป เธอรู้ว่าเธอทำถูกแล้ว และเธอจะไม่ปล่อยให้ความรักที่ไม่เหมาะสมมาฉุดรั้งเธอจากการใช้ชีวิตตามทางที่เธอต้องการ พี่สาวเดินไปข้างหน้าโดยไม่หันกลับไป ในใจของเธอมีความมั่นคงที่ไม่เคยมีมาก่อน และการเดินทางของเธอยังไม่จบลง มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น พี่สาวเดินออกไปข้างหน้าพร้อมกับเจ้าบ่าวที่ยังคงจับมือเธอแน่น แม้จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในใจของตัวเอง แต่มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เธอเลือก เธอเริ่มรู้สึกว่าความกลัวและความลังเลค่อยๆหายไป ในขณะที่พวกเขาเดินออกจากงานหมั้น ทุกอย่างรอบตัวเธอดูเงียบสงัดและดูเหมือนว่าจะช้าลง เหมือนว่าโลกทั้งใบกำลังรอดูการตัดสินใจของเธอ ความรู้สึกที่เธอเคยมีในเรื่องของความรักเริ่มเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่ความรักที่ต้องการการครอบครองหรือการควบคุม แต่เป็นความรักที่ให้เสรีภาพและการเคารพซึ่งกันและกัน พี่สาวมองไปข้างหน้า เธอรู้ว่าเธอจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ในแบบที่เธออยากให้มันเป็น ไม่ใช่เพราะใครหรืออะไรแต่เพราะเธอเอง เมื่อพวกเขาเดินออกจากบริเวณงานหมั้น พี่สาวรู้สึกเหมือนภาระที่เคยแบกรับถูกปลดปล่อยออกไป ท้องฟ้าเริ่มมืดลงและแสงดาวเริ่มปรากฏขึ้น แต่เธอก็รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความท้าทาย แม้จะมีการต่อต้านจากน้องชายที่ยังคงยึดมั่นในความเชื่อของตัวเอง พี่สาวเข้าใจดีว่าเธอไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของเขาได้ แต่เธอก็ไม่จำเป็นต้องให้มันมามีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของเธออีกต่อไป ความรู้สึกที่เธอมีตอนนี้คือความสงบและการตัดสินใจที่มั่นคง เจ้าบ่าวหันไปมองเธอและพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล เราจะผ่านไปด้วยกัน พี่สาวยิ้มให้เขา ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง พวกเขาหยุดที่ริมถนน แสงไฟจากเมืองเบื้องล่างสะท้อนในดวงตาของเธอ มันเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ เธอหันไปมองเจ้าบ่าวและรู้ว่าเธอได้เลือกทางที่ถูกต้อง ถึงแม้จะยังมีหลายสิ่งที่ต้องเผชิญ แต่ในที่สุดเธอก็รู้ว่าเธอพร้อมที่จะเริ่มต้นเส้นทางใหม่ เส้นทางที่เธอจะเป็นตัวของตัวเอง และไม่มีใครสามารถหยุดยั้งเธอได้อีกต่อไปพี่สาวยืนนิ่งอยู่ริมถนนเธอรู้สึกถึงลมเย็นที่พัดผ่านและแสงดาวที่ส่องสว่างบนท้องฟ้า มันเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่ที่ทุกก้าวที่เธอเดินไปข้างหน้าจะเป็นก้าวที่นำพาเธอไปสู่ความเข้มแข็งที่เธอไม่เคยรู้ตัวมาก่อน เจ้าบ่าวยืนข้างๆเธอไม่พูดอะไรแต่ความเงียบที่มีอยู่ระหว่างพวกเขากลับเป็นความเข้าใจที่ลึกซึ้ง เราจะทำมันด้วยกัน เจ้าบ่าวพูดเสียงอ่อนโยนแต่มั่นคง พี่สาวหันไปมองเขาอีกครั้งดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนทั้งความขอบคุณและความมั่นใจในสิ่งที่เธอเลือกทำ ใช่เราจะทำมันด้วยกัน เธอตอบเสียงเบา ทันใดนั้นเสียงของน้องชายก็ดังขึ้นจากที่ไกลๆ เธอจะหนีไปจากฉันไม่ได้ เขาตะโกนจากข้างหลัง แต่พี่สาวไม่หันไปมอง เธอรู้ว่าเขายังอยู่ที่นั่น เธอรู้ว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ แต่เธอก็รู้ดีว่าเธอได้ตัดสินใจแล้ว และการตัดสินใจนี้ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ เขาจะต้องเข้าใจ พี่สาวคิดในใจ ทั้งสองเดินไปข้างหน้าสองเท้าที่ไม่ยอมหยุด และในตอนนั้นเองพี่สาวก็รู้ว่าการเดินทางนี้จะเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย แต่เธอก็พร้อมที่จะเผชิญมัน ในขณะที่ทั้งสองเดินไปตามถนน เส้นทางที่ยาวไกลรออยู่ข้างหน้า และในความมืดนั้นพวกเขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน ท่ามกลางความเงียบสงัดของกลางคืน พี่สาวรู้สึกถึงความแข็งแกร่งในตัวเองที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน และในที่สุดเธอก็พบว่าเสรีภาพที่แท้จริงคือการเลือกชีวิตที่เธอควรจะเป็น ไม่ใช่เพราะใครหรืออะไร แต่เพราะเธอเป็นตัวของตัวเอง และการเดินทางนี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น การเดินทางของพี่สาวและเจ้าบ่าวดำเนินต่อไปอย่างเงียบสงัด ทุกก้าวที่พวกเขาก้าวไปข้างหน้าเต็มไปด้วยความมั่นคง ไม่มีเสียงใดที่ดังขึ้นเว้นแต่เสียงฝีเท้าของพวกเขาในคืนที่มืดมิด ท้องฟ้ากว้างใหญ่และเต็มไปด้วยดวงดาวที่ส่องแสงประปราย พี่สาวหันไปมองเจ้าบ่าวที่เดินเคียงข้างเธอ เขาหันมาและยิ้มให้เธอ เราจะผ่านทุกอย่างไปได้ เขาพูดเสียงเบา พี่สาวพยักหน้าเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่มาจากคำพูดของเขา มันเหมือนกับการยืนยันว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวในเส้นทางนี้ แต่ในใจของพี่สาวก็ยังมีคำถามมากมาย เธอยังคงสงสัยว่าทุกอย่างจะเป็นไปอย่างที่เธอหวังหรือไม่ เธอคิดถึงน้องชายที่เธอรักมาตลอดชีวิต เขาจะยอมรับการตัดสินใจของเธอได้หรือไม่ แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้ว่าเธอไม่สามารถกลับไปในสิ่งที่เธอเคยเป็นได้อีกแล้ว เธอเลือกที่จะเดินหน้าและเผชิญหน้ากับความท้าทายทั้งหมด พวกเขาเดินไปอีกระยะหนึ่งจนถึงป้ายรถเมล์ที่เงียบสงบ เจ้าบ่าวหยุดและหันมามองพี่สาว พวกเราต้องหาทางออกจากสถานการณ์นี้ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น พี่สาวยิ้มและตอบกลับ เราจะหาทางออกไปด้วยกัน แต่ในใจของเธอรู้ดีว่าเส้นทางที่พวกเขาต้องเดินจะไม่ง่าย จะมีอุปสรรคมากมายที่รออยู่ข้างหน้า แต่เธอก็รู้ว่าเธอได้ทำการเลือกที่สำคัญที่สุดแล้ว เธอเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองและจะไม่ให้ใครมาเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้ ดวงดาวยังคงส่องแสงลงมาจากท้องฟ้า และเธอก็รู้ว่าเธอได้เริ่มต้นการเดินทางที่แท้จริงแล้ว การเดินทางที่ไม่มีวันหวนกลับไป แต่เป็นการเดินทางไปสู่เสรีภาพและการค้นพบตัวเองที่แท้จริงพี่สาวมองไปที่ท้องฟ้ากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยดาว มันเหมือนกับการเปิดประตูสู่โลกใหม่ที่ไม่มีขอบเขต ในขณะเดียวกันเจ้าบ่าวที่เดินเคียงข้างเธอยังคงเงียบ แต่ท่าทางของเขาทำให้เธอรู้สึกถึงความมั่นคงและการสนับสนุนที่เธอไม่เคยมีมาก่อน พี่สาวรู้ว่าทุกก้าวที่พวกเขากำลังก้าวไปข้างหน้าจะเป็นการก้าวที่สำคัญ เธอจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญกับความท้าทายที่รออยู่ แต่ในขณะนี้เธอก็ไม่รู้สึกกลัวอีกต่อไป เธอรู้ว่าเธอสามารถทำทุกอย่างได้เพียงแค่มีความเชื่อในตัวเอง เจ้าบ่าวมองเธอและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เธอพร้อมหรือยัง พี่สาวหันไปมองเขาและยิ้ม พร้อมแล้ว คำตอบนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจที่พวกเขาทั้งสองต้องการในการเริ่มต้นใหม่ พวกเขายังคงเดินไปข้างหน้าท่ามกลางความมืดและความเงียบ แต่พี่สาวรู้ว่าเธอไม่ได้เดินอยู่คนเดียว เจ้าบ่าวจะอยู่เคียงข้างเธอในทุกย่างก้าว และในที่สุดเมื่อพวกเขามาถึงจุดหมายที่ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร พี่สาวก็รู้ว่าเธอได้เลือกทางที่ดีที่สุดแล้ว เส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังและความเชื่อมั่น ทุกการเดินทางมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด แต่สำหรับพี่สาวการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการค้นพบตัวเองที่แท้จริง และไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในอนาคต เธอก็พร้อมที่จะเผชิญกับมัน เพราะเธอได้ค้นพบความกล้าที่แท้จริงภายในตัวเองแล้ว พี่สาวก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงรู้สึกถึงความเข้มแข็งที่เพิ่มขึ้นในตัวเองทุกๆก้าว ในที่สุดเสียงของฝีเท้าของพวกเขาก็เริ่มมีความหมาย ไม่ใช่แค่การเดินเพื่อหลีกหนีจากอดีต แต่เป็นการเดินเพื่อตามหาความสุขและเสรีภาพ เธอเริ่มรู้สึกว่าเส้นทางที่เคยมืดมิดกลับค่อยๆสว่างขึ้น แม้จะยังมีความไม่แน่นอนรออยู่ข้างหน้า แต่เธอก็รู้ว่ามันเป็นการเดินที่เธอต้องเผชิญ เราจะไปที่ไหนต่อ เจ้าบ่าวถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล พี่สาวมองไปข้างหน้าและส่ายหัวเล็กน้อย ไม่รู้ เธอตอบ แต่เราจะหาทางไปด้วยกัน คำตอบของเธอทำให้เจ้าบ่าวยิ้มและพยักหน้า ใช่เราจะหาทางไปด้วยกัน เขากล่าว พวกเขาหยุดอยู่ที่ทางแยกราวกับว่าโลกทั้งใบอยู่ในมือของพวกเขา แม้จะไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนหรือทำอะไรต่อไป แต่พวกเขาก็รู้ว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่พวกเขาจะเดินไปด้วยกัน พี่สาวรู้ว่าความรักที่แท้จริงไม่ใช่แค่การครอบครองหรือการควบคุม แต่คือการให้เสรีภาพในการเลือกและการสนับสนุนซึ่งกันและกัน ในขณะที่พวกเขายืนอยู่ที่ทางแยกนั้น เธอก็รู้ว่าไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดรออยู่ข้างหน้า พวกเขาก็จะผ่านมันไปด้วยกัน เธอมองไปที่เจ้าบ่าวและยิ้ม ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉัน เธอกล่าว เจ้าบ่าวยิ้มกลับมาและตอบเสียงอ่อนโยน ฉันจะอยู่กับเธอเสมอ พวกเขายิ้มให้กันก่อนที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองและในสิ่งที่พวกเขาจะสร้างขึ้นร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นความรักความสุขหรือความท้าทายที่รออยู่พวกเขาจะเดินไปข้างหน้าพร้อมกับความเข้าใจและการสนับสนุนจากกันและกัน ในตอนนี้พี่สาวรู้ว่าเส้นทางที่เธอกำลังก้าวเดินนั้นเป็นทางที่เธอเลือกเอง และเธอจะทำมันให้ดีที่สุดพี่สาวและเจ้าบ่าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงท่ามกลางความเงียบที่เป็นเพื่อนร่วมทาง ทุกก้าวที่พวกเขาก้าวไปเป็นการก้าวที่เต็มไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่น แม้เส้นทางข้างหน้าอาจจะยังมืดและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าเส้นทางนี้จะต้องนำไปสู่การค้นพบที่สำคัญในชีวิตของพวกเขา พี่สาวเริ่มรู้สึกว่าทุกก้าวของเธอที่เดินไปข้างหน้าไม่ได้เป็นแค่การหลีกหนีจากอดีต แต่เป็นการสร้างอนาคตใหม่ที่เต็มไปด้วยการเลือกของตัวเอง เธอไม่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่เต็มไปด้วยการบีบบังคับและการควบคุมจากคนอื่น เธอตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตตามทางที่เธอเลือกเอง เจ้าบ่าวเดินเคียงข้างเธอเงียบๆแต่ในท่าทางของเขาก็เต็มไปด้วยการสนับสนุนที่เธอสามารถรู้สึกได้ เธอไม่ต้องกลัวอะไร เขาพูดเสียงนุ่มแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ พี่สาวหันไปมองเขาแล้วยิ้ม ขอบคุณที่อยู่ข้างฉัน เจ้าบ่าวยิ้มตอบ เราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน พวกเขามองไปข้างหน้าท่ามกลางแสงดาวที่ค่อยๆส่องลงมา ในใจของพี่สาวเธอรู้ว่าการเลือกครั้งนี้ไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่ง่าย แต่เธอไม่ได้เสียใจ เธอรู้ว่าเธอได้เลือกทางที่ทำให้เธอสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ ทุกก้าวที่เธอเดินคือการก้าวไปสู่เสรีภาพที่แท้จริง และในที่สุดพวกเขาก็มาถึงจุดที่เธอสามารถหายใจได้ลึกๆ เธอก็รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ด้วยความมั่นใจที่เกิดจากการเลือกในวันนี้ เธอและเจ้าบ่าวพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยความหวังและความรักที่พวกเขาแบ่งปันกัน และเส้นทางนี้ไม่ว่าจะเต็มไปด้วยอุปสรรคอย่างไร มันก็จะเป็นเส้นทางที่พวกเขาสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง พี่สาวและเจ้าบ่าวยืนอยู่บนทางเดินที่คดเคี้ยวเห็นแสงแรกของพระอาทิตย์ที่เริ่มส่องขึ้นจากขอบฟ้า มันเหมือนกับสัญญาณว่าเริ่มต้นใหม่กำลังมาถึง พวกเขายืนมองท้องฟ้าที่ค่อยๆสว่างขึ้นและรู้สึกถึงความสงบที่มาจากภายใน ไม่มีเสียงดังมากมาย ไม่มีการบีบบังคับหรือความวุ่นวายจากโลกภายนอก ทุกสิ่งกลับกลายเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่พวกเขาสร้างขึ้นด้วยการตัดสินใจและการเดินทางที่ทำร่วมกัน พี่สาวหันไปมองเจ้าบ่าวด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความขอบคุณ เราเดินมาถึงจุดนี้ได้เพราะเรามีความเชื่อในกันและกัน เธอกล่าวเสียงเบา เจ้าบ่าวยิ้มตอบยิ้มที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความมั่นคง และจะมีวันที่เราสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยความสุข เขาพูด พวกเขายืนอยู่ด้วยกันท่ามกลางแสงเช้าที่ค่อยๆกระจายไปทั่วท้องฟ้า ทุกอย่างที่พวกเขาเผชิญมาด้วยกันในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ได้หมายความว่าจะต้องยอมแพ้หรือย้อนกลับไป แต่การเดินต่อไปข้างหน้าในวันนี้คือการทำในสิ่งที่ทั้งสองต้องการอย่างแท้จริง พี่สาวรู้สึกถึงความมั่นคงในใจ เธอไม่จำเป็นต้องมีคำตอบทุกอย่างในตอนนี้ แต่เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอทำจะนำไปสู่การสร้างชีวิตที่เธอต้องการ การเลือกที่จะรักและเป็นตัวของตัวเองไม่ได้หมายความว่าเธอต้องเดินเพียงลำพัง เพราะในตอนนี้เธอมีคนที่รักและพร้อมจะเดินไปข้างหน้าเคียงข้างกัน ในที่สุดพวกเขาก็หันไปตามเส้นทางที่ไม่มีจุดหมายที่แน่นอน แต่เส้นทางนั้นคือเส้นทางที่พวกเขาสร้างขึ้นเอง ท่ามกลางดวงดาวที่ยังคงส่องแสง พวกเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ด้วยความหวังที่สดใสในอนาคตและความรักที่ยั่งยืน และเส้นทางนั้นจะยังคงดำเนินต่อไป เพราะพวกเขารู้ดีว่าเส้นทางที่แท้จริงไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทางร่วมกันในทุกๆก้าวที่พวกเขาเลือกเดิน